สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนสุขสันต์วันสงกรานต์เนาะจ้า มื้อนี้กะ
Mommy.
Hi guys มื้อนี้ปุกมาบ้านพ่อบ้านแม่เนาะเพราะว่ากะมาสรงน้ำพระอยู่บ้านแล้วกะมาสรงน้ำพ่อกับแม่เนาะโอเคมื้อนี้ปุกเลยพาโชว์บ้านพ่อบ้านแม่เนาะมา <laughs> เดี๋ยวบุกหมุนให้เบิ่งบริเวณรอบๆเนาะจ้าสวัสดีจ้า อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสงบเพราะว่าเมืองที่ซุมปุกอยู่เป็นเมืองน้อยก็บ่ได้ใหญ่หลายมีเด็กน้อยก็พากันเล่นยายป้อนข้าวหลาน <laughs> กะพอดีมื้อนี้ปุกก็มาเล่นบ้านพ่อบ้านแม่จ้าปุกเลยพามาชมบ้านเนาะอ่ะเดี๋ยวสิย่างถอยหลัง <laughs> ย่างถอยหลัง คือพ่อกับแม่ปุกนี่เฮ็ดธุรกิจร้านอาหารเนาะจ้ะ จากแต่กี้นี่ตอนที่มาใหม่ๆแล้วก็บ่ได้มีหยังหลายก็ภายในเวลา10ประมาณ10ปีเนาะที่เขาเจ้าเปิดร้านใหม่แล้วก็เฮ็ดนี่เขาเจ้าก็หายไปนานอ๋อขอบคุณค่ะก็คือหายไปนานจ้าก็ช่วงนี้ก็ยากนำลูกนำจ้ะโรงเรียนปิดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องสิวเห่อนั่นล่ะจ้ะที่ปุ๊กบ่อยากแต่งหน้าก็เลยบ่ค่อยได้ออกมาไลฟ์เนาะแต่มื้อนี้ก็มาเล่นบ้านพ่อบ้านแม่ปุ๊กก็เลยมาโชว์บ้านพ่อบ้านแม่ที่อยู่โอไฮโอนะจ้ะเดี๋ยวปุ๊กจะพาไปย่างรอบๆบ้านเลือจะกลับกล้อง อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้าน เดี๋ยวจะย่างรอบๆบ้านที่ซุมปุกอยู่บ้านนี้คือบ้านพ่อบ้านแม่ปุกแต่ว่าบ้านที่ปุกอยู่ก็ห่างกันประมาณ20นาทีก็บ่ไกลหลายปกติปุกก็มาบ้านพ่อบ้านแม่ดู๋อย่างน้อยก็อาทิตย์ละสองเทื่ออาทิตย์ละสองเทื่อแล้วจ้ะที่ปุกมาเล่นอยู่พี้ปกติเด็กน้อยลูกปุกนี่ก็สิมาบ้านตาบ้านยายทุกวันเสาร์อาทิตย์ อยากปรึกษาเรื่องฝรั่งทางเฟซอ๋อจ้าเดี๋ยวปุ๊กเดี๋ยวมื้อหน้าปุ๊กไลฟ์เดี๋ยวปุ๊กบอกเฟซบุ๊กส่วนโตเนาะจ้าแต่ส่วนมากนี่คันผู้ใดจะปรึกษาหรือว่าเขียนอิหยังเขียนคำถามมาได้แต่ว่าปุ๊กคงบ่มีเวลาแชตเนาะจ้า <laughs> อันนี้ก็ข้างบ้าน ช่วงนี้ฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะกะจะเริ่มดอกไม้ก็จะเริ่มบาน เดี๋ยวบ้านบ่เห็นงามหลาย <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้บ้านพ่อบ้านแม่ดอก ดอกนี่เนาะจ้ะ ดอกแมกโนเลียคันเกิดว่ามันบานแล้วน่ะ มันจะสวยมาก แต่ว่ามันจะบานเพียงอาทิตย์เดียวแล้วมันก็จะร่วง เดี๋ยว แล้วก็ตรง ซูม ซูมค่ะ อัน ตรงหลังบ้าน อันนี้ก็เงียบ อยู่นี่ค่อนข้างที่จะเงียบแน่ แล้วก็ตรงข้างติดสวนเนาะจ้ะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นสวนป่าข้าวโพด นี่ก็สวนหลังบ้าน บ้านตา ปุ๊กฮ้องว่าบ้านตาบ้านยาย <laughs> แล้วบ้านพ่อกับแม่อะจ้ะ คันยามร้อน ยามร้อนนี่ก็พากันมาเล่นน้ำ มีสระว่ายน้ำ แล้วก็มีอ่างจากุซซี่ <laughs> แล้วก็ข้างๆเนาะจ้ะก็เป็นสวน คือว่าเมืองที่ปุ๊กอยู่นี่มันค่อนข้างที่จะเงียบสงบบ่ได้มีอิหยังวุ่นวายบ่คือเมืองใหญ่เนาะจ้ะเมืองที่ปุ๊กอยู่ค่อนข้างที่จะบ้านนอก แล้วข้างบ้าน ตื่นขึ้นมาก็มีแต่แบบว่าเสียงนกเสียงกา ยามมื้อแลงก็มีแบบมีกวาง กวางย่างมากินน้ำอิหยังอยู่ประมาณข้างๆก็เป็นคลอง อันนี้บ้านน้อยเอาไว้เก็บของ อันนี้ตาดังไฟ
Lad, nearly 22.
<laughs> มาเด้อกินย่างข้าวโพด <laughs>
Just a kid like you.
ตา ดังไฟย่างข้าวโพด
And now I'm
เดี๋ยวพาย่าง อันนั้นก็คือลำคลอง ลำคลองข้างบ้าน
lost on the
ว่าอยู่ country มาก บ้านที่ซุบุกอยู่ฟังเพลงกับฟังเพลง country <laughs> โอเค มื้อนี้กะเท่านี้เด้อจ้าจักนาทีละไลฟ์นี่5 นาที โอ้โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งเด็กน้อย เด็กน้อยนี่ก็เล่นเล่นอยู่ตรงวงเวียนเดี๋ยวเห็นมันบ่มีคนอยู่แถวนี้บ่มีคนนะจ๊ะเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้าน เด็กน้อยก็เล่นนำถนนฟุตบาทอิหยังจั่งซี้ได้ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ติดทางถนน เป็นจั่งใดจ้า มาโชว์บ้านพ่อบ้านแม่ ให้เบิ่ง มื้อหน้าปุ๊กกี้สิมาใหม่ เดี๋ยวมื้อหน้าอาจจะไลฟ์อยู่บ้านปุ๊กกี้ก็ เพราะว่ามื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคน โอ๊ย ม่วนบ่สงกรานต์ ช่วงสงกรานต์พากันม่วนบ่ <laughs> แฟนบ่มานำบ่ครับ มาจ้า แต่ว่าเลาแวะไปหาพ่อเลา พ่อเลาก็อยู่เมืองเดียวกัน แต่ว่าก็อยู่บ่ไกลกันหลายค่ะ แต่ว่ามื้ออื่นปุ๊กอาจจะไลฟ์อีก มื้ออื่นปุ๊กไปวัดไทยอยู่มิชิแกน เราจะไปเที่ยววัดไทยอยู่อเมริกาเด้อจ้ามื้ออื่น <laughs> มื้อนี้ก็มาถึงเท่านี้จ้า มาแป๊บๆ <laughs> อิจฉาคนอยู่เมืองไทยเด้ ได้เล่นสงกรานต์ ได้เที่ยวสงกรานต์ ได้สาดน้ำ อยู่บ้านปุ๊กน่ะ เดี๋ยวนี้มันยังหนาวอยู่ ปุ๊กยังต้องใส่เสื้อกันหนาวอยู่
Do that too.
เลยบ่ได้เล่นน้ำสงกรานต์นำหมู่ <laughs> ม่วนอยู่ครับ โอ้ย อิจฉา อิจฉา อิจฉาคนอยู่เมืองไทย <laughs> ปุ๊กบ่ได้ไปเล่นสงกรานต์มาหลายปีละ 10 กว่าปีได้ อย่างน้อย 19 ปี อาจจะ 19 ปีบ่ ประมาณนั้นล่ะจ้ะ โดนโดนมากเลย คิดฮอดอยู่อยากไปเล่นสงกรานต์ โอเค มื้อนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับ เว้ย เดี๋ยว ยามมื้อเช้า เออ <laughs> ขอให้ทุกคนฉลองสงกรานต์ม่วนๆเด้อจ้า แล้วก็ be safe มื้อนี้ก็ขอลาเท่านี้เด้อจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ โอเค หวัดดีจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามา hang out นำกันเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาเท่านี้จ้า บ๊ายบาย